จะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงโรม
อยู่แถวไหน
อิตาลีไง
อย่าเปิดเผยฐานะตัวเอง อย่าบอกคนอื่นว่าเราจะไปไหน เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามมันจะรู้ความเคลื่อนไหวของเรา เอ้ามึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ก็ฟังอยู่
งานเที่ยวที่แล้วอ่ะ หายไปสองถุง
อะไรอ่ะ
ก็เที่ยวที่เราไปฮ่องกงไปปล้นเพชรร้านเจวเวลรี่ฮงเฮียบฮิก
มันอยู่ส่วนไหนอ่ะ
มันอยู่ซิมซาจุยใกล้ๆกับเกาลูน เราปล้นมาแล้วมันหายไปสองถุงอ่ะ เอ็งรู้ไหมว่าแก๊งไหนมันเอาไปวะ เหมือนเล่นคนเดียวอ่ะ
กำลังคิดอยู่
มึงอย่าไปคิดนานนี่คิดนานกูกูก็รอนานนะนี่
ก็อยู่ดีเพชรก็มา
เอ้า ก็นี่มันเป็นงานของเรา
งานของเราคืองานฆ่า
ทั้งฆ่าทั้งปล้นทั้งชิงทรัพย์
จำไม่ได้ที่เยาวราชเจ็ดร้อยศพ
เอ็งเยี่ยมยอดมากสามารถฆ่าเป็ดได้ ภายในหนึ่งนาทีเจ็ดร้อยศพ
พี่ต้องบอกว่าคนผมได้ตอบเป็ดกับไก่
อ๋อเหรออ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ที่เยาวราชจำได้ไหมลูกพี่
ทำไมฉันจะจำไม่ได้วะ
เจ็ดร้อยศพ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่สร้างชื่อให้กับเอง
ใช่
<laughs> ตั้งเจ็ดร้อยศพ มันเป็นที่เรื่องลือของหลายหลายแก๊ง
พี่ก็ต้องบอกถามดิว่าอ๋อมึงฆ่าคนเหรอ
อ๋อ
มันจะได้เป็นล็อกเป็นล็อกของมัน
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ จำได้ไหมพี่ที่คงคาจุย
ฮะ
ย้ายดีกว่า
ย้าย
เออ
ไม่เอาเยาวราชแล้ว
ไม่เอาละ
<laughs> ไม่เอาก็ไม่เอาเอาแล้วแต่
ที่กงซาจุยเจ็ดร้อยศพ
ที่สงคาจุยเหรอ ทำไมฉันจะจำไม่ได้วะเอ็งเป็นมือขวาของข้า
ใช่
เจ็ดร้อยกว่าศพน่ะ <laughs> ฝีมือเอ็งแน่มาก
ผมว่าเชิญลูกพี่นั่งเถอะ
เฮ้ย เอ็งฆ่าคนเหรอวะ
เออฆ่าคน
แกะออก
เป็นแพะได้ไหม
แพะออก
คาราบาว
อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว คาราบาวอะไร
เอ๊ะ แล้วเอามาทำไมกล่องเบิ่ม
ถามกู
เออ เอามาถือมาเล็กๆก็พอมันหนัก
ฉันเห็นแกชอบร้องเพลงไหม เอ็งรู้จักเพลงโมซาร์ทไหม
รู้จักแต่โมเสส
เอ็งเล่นให้ฉันนี่ก่อนฉันจะร้องให้ฟัง
อองลี อ่ะ
ดนตรีมาดนตรีมา ไอ้บ้า บ้าใหญ่แล้ว นี่พากไปลำภูไทยที่ไหนอ่ะ ไม่ดูชุดหรือไงวะ บ้าถึงบ้าที่สุด เฮ้ย